ฮัลโหลแก เสาร์นี้ว่างไหม นัดกินขนมกัน
อะไรกัน เพิ่งเจอกันเมื่อวานก่อนเองนะ
วันก่อนก็วันก่อนสิ แต่เสาร์นี้อยากกินน่ะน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 ะ
อ่าก็ได้
เออ แล้วแฟนแกมาด้วยปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เห็นบอกว่าติดงาน ไม่รู้ติดงานหรือติดหญิง
<laughs> โอเคโอเค ไว้เจอกันนะ
อืม จริงๆเดี๋ยวเขาไม่มาหรอก แต่พอรู้ว่าเธอมา เขาก็เลยเลื่อนนัดลูกค้า
เออ แล้วเมื่อไหร่พวกแกสองคนจะแต่งงานกันสักทีเนี่ย
ยังเลย พระเอกเขามัวแต่เล่นตัวอยู่นะสิ
อ๋อ
อุ๊ย
อะไร
อ๋อ ป่าป่าป่า เดี๋ยวเขาขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
บีม มานี่
อะไรวะ
มาเถอะนะ
ไปไหน โอ้ยอะไรเนี่ยวะทำไมต้องออกมาคุยกันตรงนี้ด้วย
บีม ฟังให้ดีนะ แฟนแกเขาจีบฉัน
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยวะ
อุ๊ย
อะไร
อ๋อ ป่าป่าป่า เดี๋ยวเขาขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
นี่มันหมายความว่ายังไงวะ
เดี๋ยวมันจีบฉันมาอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ฉันไม่ได้ชอบมัน และวันนี้ฉันก็ตั้งใจจะบอกให้เธอรู้
โกหกแฟนฉันมันไม่มีทางนอกใจฉันหรอกถ้าผู้หญิงมันไม่ได้อ่อย
บีมบีม
เอ้าไปไหนกันมา
พอดีมีธุระข้างนอกไปเจอเพื่อนจอมอ่อยที่ชอบแย่งแฟนเพื่อน
ฉันก็ไปเจอเพื่อนจอมโง่หลงแฟนไม่ลืมหูลืมตา น่าสงสารจริงๆ
เพื่อนคนนี้นะบีมอุตส่าห์ช่วยมันตั้งแต่มหาลัยไม่คิดว่ามันจะเนรคุณ เพื่อนเนรคุณ
เนรคุณเหรอเงินที่ยืมฉันไปจัดฟันยังไม่คืนฉันเลยสักกระบาท
เอะสองคนนี้พูดถึงเพื่อนคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าอยากฉลาดก็เปิดกล้องดูก็แล้วกันนะไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อุ๊ย เปื้อน แย่จริงๆเลยเรากินยังไงให้เปื้อนเนี่ย
เอ้า รีบไปล้างไป
อืม รอนะ
จ้ะ
มีอะไร เดี๋ยวแกคอยดูแฟนตัวดีของแกก็แล้วกันนะแกจะได้หายโง่
ว้า
เดี๋ยวเข้ามาทำไม
ก็มาหาวายังไงล่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าฉันไม่ได้ชอบแก
แต่เดี๋ยวชอบวา
ฉันไม่ได้ชอบแก
หัวใจมันเรียกร้องถึงวาตลอดเลยนะ เดี๋ยวอุตส่าห์ส่งข้อความไปจีบวาทั้งอาทิตย์เลยนะวาไม่ใจอ่อนบ้างเลยเหรอ
เดี๋ยวแกมีบีมแล้วนะแกน่าจะต้องรักบีมคนเดียวสิ
เบื่อแล้วบีมอะรักวาดีกว่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวบีมเข้ามา
เข้าไม่ได้หรอกประตูมันล็อก
ว้า งั้นเดี๋ยวใจเย็นๆนะ
โอ๊ย โอ้ย บีมมาได้ไงอ่ะ
ฉันเกือบเสียเพื่อนดีๆไปก็เพราะแก
บีมบีมพอแล้วบีม
โอ้ไม่ไม่กูแล้ว
เธอน่าจะฉลองมากกว่านะบีมที่หลุดพ้นจากผู้ชายแบบนี้ได้
เออ จริงด้วยเพื่อน งั้นเราไปฉลองกันดีกว่าอ่ะ ขออีกสักดอกเถอะ
เฮ้ย อุ้ยพอแล้วไปไป
ฟ้าจะรีบทำไมร้านไม่หนีไปไหนหรอก
เฮ้ยไปเร็วพีเตอร์ แตงโมลูกละเท่าไหร่เหรอคะ
อ๋อ ลูกละ100จ้า
โห ลูกละ100เลยเหรอ ทำไมแพงจังอะ
เอากี่ลูกดีจ๊ะ
ลุงครับทำไมมันแพงขนาดนี้ครับ
ไม่แพง ไม่แพงเลยพีเตอร์ ไม่แพงเลยใช่ไหมล่ะพีเตอร์
อ๋อ ไม่แพงเลย
ใช่ลุงขายไม่แพงหรอก สรุปว่าจะเอากี่ลูกดีล่ะจ๊ะ
เอามา2 ลูกเลยกันครับลุง
สองลูกมันจะไปพออะไรแตงโมลุงอร่อยมากเลยนะเอาไปหลายๆลูกเลย
ถ้าอย่างนั้น
เอา5 ลูกเลยจ้ะลุง
5 ลูกได้จ้ะเดี๋ยวลุงใส่ถุงให้นะจ๊ะ
เฮ้ย
พี่เตอร์ ทองหายไปไหนไม่รู้อะ
เฮ้ย จริงด้วย หายไปไหนอะ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีอะไรครับลุง
ลุงคะ แต่ว่า หนูขอเปลี่ยนเป็นเอาแค่2 ลูกได้ไหมคะ พอดี5 ลูกหนูว่ามันเยอะไปอะค่ะ
ไม่ได้ ซื้อแล้วจะทำไปเล่นแบบนี้ได้ยังไง ลุงไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกเธอนะ
แต่ว่า
ไม่แต่อะไรทั้งนั้นแหละ ถ้าพวกเธอไม่จ่าย ลุงจะป่าวประกาศไปให้ทั่วเลยว่าพวกเธอมาก่อกวนร้านลุง อ้าว5 ลูก จ่ายไปเลย500เอาจ่ายมาสิ
ค่ะค่ะค่ะ นี่ค่ะ
แค่นี้500พอดีนะ
แตงโมบ้าเลยแพงจริงๆเลย
นั่นสิ
วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะหนู แตงโมจ้าแตงโมเนื้อแดงๆหวานหวานฉ่ำฉ่ำอร่อยอร่อยเลย มาดูกันก่อนเลยนะจ๊ะอ้าว เอากี่ลูกดีหนู
อืม งั้นหนูเอา3 ลูกแล้วกันค่ะ
ได้เลยจ้ะ3 ลูกนะโอเค
ค่ะ
มีอะไรแล้วหนู
เออ เปล่าค่ะไม่มีอะไร
อ่ะนี่จ้ะได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะลุง
อ๋อ300จ้ะ
300 300เลยเหรอคะลุง
ก็ใช่ไง นี่อย่าบอกนะว่าจะไม่จ่ายคนอ่ะ วันนี้ลุงเจอลูกค้าแบบหนูมา2 รายแล้วนะ
แต่ว่ามันแพงจริงๆนี่คะ
ไม่แพงหรอก นี่มันแตงโมคุณภาพหาร้านไหนก็ไม่มีให้หรอก ไม่ต้องมาอ้ำอึ้งจ่ายมาเลย300
ค่ะ
ไว้วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ <laughs> คนสมัยนี้มันโลภมากกันจริงๆ
อุตส่าห์ซื้อมาเพราะอยากกิน แต่ก็แพงเกิน
ทำไงได้ล่ะ ก็ซื้อมาแล้วนี่ ช่วยไม่ได้ อยากโลภเองก็ต้องรับผิดชอบนะ
พี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ย
อ้าว ลูกหมู นี่เธอก็ซื้อแตงโมมาเหมือนกันเหรอ
นั่นสิพี่หมู หนูก็เพิ่งซื้อมากัน5 ลูกเนี่ย
ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาหรอก แต่มันต้องซื้อนะสิ
ต้องซื้อเหรอ
ใช่ เป็นเพราะพี่โลภเองแหละ พี่เห็นทองหน้าร้านลุงก็เลยอุดหนุนลุงเขา แต่พอก้มลงจะเก็บ ทองก็หายไปเฉยเลย
จริงเหรอพี่หมู พวกหนูก็โดนมาเหมือนกัน
จริงเหรอ พี่ว่าแล้วเชียวว่ามันแปลก
ฉันว่านะ มันต้องเป็นแผนของลุงขายแตงโมแน่
ๆ ฉันก็ว่างั้นแหละ
แบบนี้หนูว่าลุงเขาทำเกินไปนะคะ เราโลภก็จริง แต่ขายโก่งราคาขนาดนั้น เอาเปรียบผู้บริโภคเห็นเห็น
ๆฉันว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
อืม
เอ๊ะ แม่หนูคนนี้อีกแล้ว สงสัยจะยังไม่เข็ดเลย
หนูเอาแตงโมลูกนึงค่ะ
ได้จ้ะหนู
เฮ้ย
เอาแค่ลูกเดียวเหรอหนู
ลูกเดียวแหละค่ะลุง
นี่ เฮ้ย เอา ทองหายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่มี โอ้ย ทองเส้นใหญ่ซะด้วยโอ้ยไม่น่าเลยเราไม่น่าเอาทองมาเสี่ยงเลย โอ้ยไม่คุ้มเลยอะ
หนูได้มาแล้วพี่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน